มารีวิวตัวรถห้องเย็น MPC นะคะ วันนี้เป็นรถที่พี่ออฟจะส่งมอบวันนี้ค่ะ เดี๋ยวพี่ออฟจะรีวิวการใช้งานรถห้องเย็นให้ดูนะคะ อันดับแรกเปิดประตูก่อนนะคะลูกค้า โอเค ภายในก็จะเป็นเบาะหนังตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้พี่ออฟก็อยู่ด้านในแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานของตู้ MPC กัน อันนี้เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นปุ่มปิดเปิดตู้นะคะ ปิดเปิดแอร์นะคะ เป็นความเย็นที่ทาง MPC ตั้งมาให้คือ-25 มาตรฐานลูกค้าท่านใดที่อยากปรับขึ้นหรือลงจะให้ออฟปรับเปลี่ยนให้ก็ได้ หรือลูกค้าจะปรับเปลี่ยนเองก็ได้ค่ะ แล้วปุ่มนี้ก็จะเป็น ปุ่มละลายน้ำแข็งเมื่อมีน้ำแข็งเกาะเยอะนะคะ เราสามารถกดปุ่มนี้ได้เลย ถ้ากดปุ่มนี้แล้วน้ำแข็งละลายหมดแล้ว ก็กดขึ้นปกติ เดี๋ยวเรามาดูตรงสวิตช์กันนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟส่องสว่างตู้ด้านนอกกับสวิตช์หลอดไฟตู้ด้านในนะคะ จะเป็นสีแดงกับสีเขียวเห็นเด่นชัดมากเลยค่ะ โอเคค่ะ การใช้งานไม่ยุ่งยากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในตู้กันค่ะ เรามาดูภายในตู้กันนะคะ ตู้นี้เป็นไซส์มาตรฐานสูง1.60 เมตรนะคะ เดี๋ยวพี่ออฟยืนให้ดูนะคะพี่ออฟสูง160 เซนติเมตรค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในนะคะ ค่ะ ด้านในก็จะเป็นผนังสแตนเลสนะคะ สแตนเลสรอนพื้นสแตนเลสรอน พร้อมกับพัดลม 3 ใบพัดนะคะ ควบคุมความเย็น ตรวจดูแล้วครบทุกอย่างพร้อมอุปกรณ์ติดตั้ง ถ้าใดสนใจตู้ MPC รักษาอุณหภูมิความสดใหม่ของสินค้า ติดต่อพี่ออฟเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วพบกัน EP หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ